สวัสดีครับ พบกับผม Heart ปาจีอีกครั้งนะครับ กับช่อง Work Hard Play Hard ครับ วันนี้ผมจะพามากินบุฟเฟ่ครับ ร้านนี้เลย ร้านไทบ้านนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับบุฟเฟ่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในร้านเป็นยังไง พี่ครับ อันนี้บุฟเฟ่ยังไงอะครับ
อิ่มละ40ครับ
อิ่มละ40นี่คือกี่จานก็ได้เหรอครับ
แล้วแต่ครับ เยอะแยะไม่อิ่มจะออกจากร้านนะ เราก็มีทั้งหมดเครื่องก็คือเรามีใส่ถาดให้นะครับ ประมาณ 7-8 อย่าง แล้วก็ให้ลูกค้าใส่ถ้วยเล็กเลือกเอาแล้วก็ส่งถ้วยขึ้นมาหาเราแล้วก็เลือกเส้นครับ
อืแล้ว คิดราคายังไงครับ
ราคาหัวละ40 บาทครับ
40 บาทนี่
ก็คืออิ่มกี่ชามก็ได้ครับ
อันนี้อะไรก็ได้เหรอครับ
ครับผมอะไรก็ได้ครับ
แล้วจำกัดไหมครับว่าขนาดไหน
ไม่จำกัดครับก็คือเราใส่กินได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ
ใส่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยเหรอ
ก็คือจะกี่รอบก็แล้วแต่นะขอให้ทานหมด
ไม่พอก็เติมใหม่ อันนี้นะครับก็จะมี ตับมี เนื้อนะครับ มีลูกชิ้น แล้วก็มีเครื่องในนะครับ แล้วก็มี ไก่ด้วย อันนี้ผมเอาลูกชิ้น เยอะหน่อย แล้วก็ตับ ครับมีตับ ครับ
มีขาวน้ำตกครับ
จากนี้ต้องทำไงต่อครับพี่
ก็ส่งคืนมาให้ทางร้านทางร้านจะลวกใส่เส้นให้นะครับ
อ๋อ ส่งคืนแล้วพี่จะแยกได้ไงเนี่ยว่าไหนเป็นยังไง
ครับเส้นอะไรครับเราจะมีป้ายอยู่ครับเขียนป้ายเอาเส้นอะไรครับ
อ๋อ เอาบะหมี่ครับพี่
ก้อนครับผมจะได้3ก้อนครับ
สูงสุด3ก้อนนะครับเอาก้อนเดียวก่อนแล้วกันครับพี่
น้ำตกน้ำใสต้มยำ
ต้มยำเอาเป็นน้ำตกแล้วกันครับ
โอเคครับ เดี๋ยวรอเรียกนะครับ
ครับ ลูกค้าเยอะไหมครับพี่
ก็เยอะนะครับวันหนึ่งก็เยอะ ส่วนมากจะช่วงเที่ยงนะครับลูกค้ามาช่วง 11 โมงถึงบ่ายโมงเนี่ยครับลูกค้าจะแน่นเลย
แล้วร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
9 โมงนะครับร้านเปิด9 โมง ปิดก็ประมาณไม่เกิน4 โมงเย็นครับ
มีวันหยุดไหมครับพี่
หยุดเฉพาะวันที่16นะครับ วันหยุดเฉพาะวันที่16เอาง่ายวันหวยออก
<laughs> แล้ววันที่1อะครับพี่
วันที่1ไม่หยุดครับ
อ๋อวันที่1ขายปกติ
ปกตินะครับ
อ๋อรุ่นวันที่16วันเดียว
เรา พักเดือนละครั้งครับ ไม่ได้ลุ้นหรอกครับ <laughs> พักเดือนละครั้ง
อันนี้ผมก็ได้แล้วนะครับ
น้ำติ๊ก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 มาอย่าง
โอ้ชามใหญ่
ฮะ
ทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาลอง ชิมรสชาติกันเลยว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ
เล็กน้ำตก 1 2 3ครับ
เขาตั้งอยู่
เล็กน้ำตก1 2 3มี เล็กน้ำใสหมายเลข4ครับ หมายเลข4 1 2 3กับหมายเลข4ครับ
อร่อยครับ
น้ำแดงครับ
ขอบคุณครับพี่ อันนี้ทีมงานผมนะครับ มาทำงานที่ขอนแก่นด้วยกัน รสชาตินะครับมันก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ แต่น้ำซุปเขา ผมถือว่าเข้มข้นนะครับ แล้วก็ เส้นเขาก็โอเคครับ ลวกกำลังดี ที่สำคัญคือผมสามารถเลือกได้ว่าผม จะกิน อะไรนะครับ เท่าไหร่ยังไง ซึ่งผมก็จะชอบพวก ที่เป็นเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นมากกว่า ที่จะเป็นเครื่องในนะครับ ก็ใส่มานิดหน่อย ซึ่ง ผม มองดูแล้วเนี่ย ลวกหนึ่งก้อนเนี่ยก็กำลังดีนะครับ เพราะว่า สำหรับผมแล้วผมจะกินก๋วยเตี๋ยวไม่ค่อยเยอะ เท่าไหร่ หนึ่งถ้วยปกติผมก็อิ่มแล้ว แต่ว่า อันนี้ก็คือผมได้ เนื้อแล้วก็ลูกชิ้นอย่างเต็มๆนะครับ อย่างที่ คือถ้าไปกินร้านปกติทั่วไปเนี่ย ก็คงไม่ได้เนื้อขนาดนี้ นะครับ คือถ้าผมเป็นคนที่กินจุ นั่นหมายความว่าผมก็จะกินอย่างนี้ได้อีกนะครับ หลายๆถ้วยเลย ตรงนี้มีพริก เดี๋ยวผมจะลองกินพริกดูนะครับ กับก๋วยเตี๋ยวมันจะ ก็แปลกๆดีครับ ไม่รู้ว่าจะเข้ากันป่ะ โอเคครับ
กะปิกะปิ
พี่เขาบอกว่าต้องกินกับกะปิ เดี๋ยวลองดูนะครับ มันก็จะเผ็ดๆเค็มๆหน่อย แต่ก็ เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งก็คือกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ได้กลิ่น หอมของพริกขั่วด้วยนะครับ หมดแล้วครับ แต่ทีมงานที่มาผมเนี่ยก็ยังมีต่ออีกถ้วย
ไม่เชื่อเดี๋ยวดู
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะถามเขาครับว่า พี่เขากินอีกถ้วยเนี่ย เขาไม่อิ่มหรือว่า เขายังอยากจะกินต่อ อะไรนะ
หมูอย่างเดียวอย่างเยอะเลยครับ ขนาดหมูอย่างเดียวไม่ต้องเติมอะไรเลย ดูแล้วครับเนี่ย ชามที่สอง
กินนี่ไม่ได้ห่วงพ่อค้าเขาเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาแต่
เส้นนิดเดียว
โอ้โหนี่ก็กินเอาคุ้มเลย
ไม่ก็บอกพี่เขาบอกเส้นนิดเดียวพี่ก็บอกเนี่ยนิดแล้ว
สุดยอด
พ่อค้าเต็มใจให้
เออ
พ่อค้าใจดี คุ้มครับอิ่มละ40
อันนี้กินเหมือนเดิมเลยไหมอ่ะ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนถ้วยที่แล้วเลยเหรอ
บะหมี่แห้งครับ
อ๋อเหมือนถ้วยแรกเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ถ้วยแรกกินอะไรไปพี่
ถ้วยแรกกินเส้นหมี่น้ำตกครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือกินได้หลายแบบใช่ไหม
ใช่ครับ
ชอบไหม
ชอบครับอร่อยด้วย
ผมไปชามแล้วนะครับก็บอกพี่เขาว่าเส้นนิดเดียว
อ๋อ
ชามสอง ไม่หมดก็เกรงใจเขากลัวเขาว่า
ทำได้นะครับ
ตายครับตาย นี่ต้องตายครับ
ชามแรกกับชามที่สองกินเหมือนกันไหมครับพี่
ไม่เหมือนครับ ชามแรกเป็นเส้นหมี่เหลืองก้อนเดียว
อืม
ครับ ก็กะเบาๆซ้ำอันที่สองก็กะเบาๆแต่ก็ให้มาไม่เบา
อันนี้หมี่ขาวเหรอ
อันนี้หมี่ขาว
อืม กินให้จะกินถ้วยที่สามไหมพี่
ไม่ไหวแล้วมั้งครับอันที่สองยังไม่เริ่มเลยครับ
เฮ้ย เอาเส้นใหญ่เส้นเล็กด้วยไหมดีไหม
เอาชามสองให้รอดครับ
ที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นน้องๆนักเรียนนะครับ น้องๆมาจากโรงเรียนอะไรกันเอ่ย มากินที่นี่ประจำป่ะ
เพิ่งมา พาเพื่อนมา
อ๋อแปลว่าน้องมาประจำเลย ทำไมถึงแนะนำเพื่อนมาร้านเนี้ยครับ
อร่อยไอ้ที่นี่มาครั้งแรกก็อร่อย
เสียไม่ดี
ทำไมถึงติดใจร้านเนี้ย
อร่อยครับ
อร่อยนะต้มยำอร่อยต้มยำอร่อย
ปกติมากินกี่ชาม
สองครับ
สอง
ครับ สองมีเหลืองสองก้อนนะ ชามละสองก้อน
สำหรับพิกัดร้านก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ร้านไทบ้านนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสภ.บ้านเป็ดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ซึ่งใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ